สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับเอาสิมา เผ็ดที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ ราเมงของญี่ปุ่นนะครับยากิโซบะยากิโซบะของญี่ปุ่นนะครับเผ็ดที่สุดนะครับ จะมาให้ซุ่ม F16 กับซุ่มมันกินแข่งกันนะครับกินแข่งกัน ว่าผู้ใดกินเบิดก่อนผู้นั้นชนะแล้วอาการว่าสิเป็นยังไงนะครับเผ็ดมันสิเป็นยังไงนะครับลองเบิ่งครับผม นะครับยากิโซบะนะครับยากิโซบะของญี่ปุ่นนะครับ
ยาชิโซบะ
うん。めっちゃ辛い焼きそば、日本のやつを
おに
ペアに分かれて早食いしたいと思います。
おに
でもあの子たちは
おに
辛いことを知らないので、ちょっと騙したいと思います。
おにママおに
うん、鬼だね。
先にこれ開けないとこれ。
ね、開けないとね、バレちゃうからね、辛そうってね。
เนโรกะ ครับ วันนี้นะครับเอาสิมาแข่งกินยากิโซบะของญี่ปุ่นนะครับ ที่ในแพ้นะครับวิดพื้น500 500นะครับ
โอ้โหやばい。
ทีมที่หนึ่งนะครับนี่แจ้คำสลามขาวนะครับทีมเดียวกันนะครับ
はい、チーム
นี่ผมเมืองแล้วซึ่งมีอะไรสิแพ้
田中と
ทีมที่สอง
ジャイアン。
ทีมสอง
チーム2。
โนบิตะกับ S16
はい、のび太とエスさん。
ทีมที่สามนะครับนี่นะครับ
はい。
สี่คนนะครับ
チーム3。
สี่คน เด็กน้อยเด็กน้อย
会長と3人です。
ทีมในแพ้นะครับยึดพื้นนะครับ500นะครับ เดี๋ยว ไม่มาสักครู่เลยนะ
うん、早食いです。まず作りましょう。
ไปทำกันเลยค่ะ
そこまでだよ、分かってる？ B のところまで開けるんだよ。
ここ？
うん、そう。はーい。いいよいいよいいよ。いいよいいよ。
ถึงแล้วถึงแล้ว
うん。
อย่าเกินตัวบี ทั้งสอง
はい。
แล้วเอาน้ำใส่ก่อนนะครับน้ำใส่ก่อน อันดับแรกนะครับ น้ำใส่ก่อน น้ำใส่แล้วปิดปาก
上に乗せて、それ。
เดี๋ยว นี่ครับ รอเวลา3 นาที3ปุ่นนะเก
うん。
3ปุ่นนะเนี่ย
美味しいよね、これね。3分待ちます。3分待ちます。
น้ำออกครับ ยัง
いいじゃん、足気をつけてね。はい、いいよいいよいいよ。火薬をさっき入れ忘れたので今入れちゃってます。
ลืมเอาผักลงก่อน <laughs> ผักใส่น้ำกรด เดี๋ยวไม่มีปัญหานะครับ นี่ จะ
火薬入れ忘れたけど、これでこのままいっちゃいます。辛いやつです。
เอ้ย
触って、見た、舐めたら、これ。
うん。
すごい、レミもさ。
มาเซเดียวมา
はーい。混ぜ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 
待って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 。
นี่ไปเอา
混ぜ混ぜ。
มาคนลูกไป มาคน
ビールみたい、いい匂い。
え？
ビールみたい、いい匂い。
แข่งกินกันนะครับยากิโซบะนะครับ
楽しみ。
美味しいよね、これね。
อร่อยแน่นอนครับ 100% นะครับ
100%
พอเฒ่าส่งมาให้นะครับจากญี่ปุ่น มาแบ่งเด็กหน่อยน้ำมวยกินน้ำแน่มาสั่น
チームで誰が早く食べれる？何？
ไม่ดี ไม่ดีเร็วเร็วเร็ว ไปกันครับ ทีมไหนสิเมิร์กันนะครับนี่
ねえ、なんか普通に食べてるけど。
เอาครับใครจะเป็นคนเบิร์กันนะครับไปเบิร์กัน
美味しい？
ไม่ทำเยอะทำเยอะ
レミ、口が真っ赤だよ、レミ。口が真っ赤、やばい。
ระวังยามด้วย
え、あともうちょっともしかして。やばいやばい、あとちょっと。やばい。ここ早いよ、ここ。
กินแล้ว
เรื่องว่าเรื่องว่า
<laughs> え、はい。待って、両方とも綺麗になくなった。こぼしてるけど、この人たち何やってんの。
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้ใส่ตรงนี้ นี่แม่ตามมาเลย
อันนี้
なんでこんな本気なのみんな。
辛いすげえ。
すごい。
うん。
今まで食べた中でどれが？
อะไรที่สุดเคยกินมาบ่โอ้一番だって。
前の韓国のやつより？
ยังไม่มีมาดิ
はい、じゃあ結果発表。
นะครับเปียวนะครับนี่นะครับ
<laughs>
ทีมของสนามขาวครับ กินหรือถ้าแตกหนึ่งในที่หนึ่งนะครับจะมากันออกกำลังกายที่โลประจำนะครับสนามขาวครับ
みーちゃんこういうの強いね。
ทีมในที่สองครับนี่ครับผม
イエーイ。
ทีมที่ได้มิดเพื่อนนะครับทีมเอสโบครับครับ
ビリです。
辛いと思わないだって。もうびっくりしたって。เยอะไปดิ้นเลยป่ะโอ้หนักเลยครับหนักเลยเดี๋ยวไปไหนจะลงเอาหูเลยป่ะโอ้มีมาเดี๋ยวจะไปบิลี่บิลี่เดี๋ยว
え、辛いのって分かった？
そう。分かってない辛い。
え
見たらもうやばいって。
<laughs> どうすんで美味しいの結局。
もう美味しい。
辛いの好きじゃんみんな。え？
美味しいけど辛い。แต่ว่าแซ่บเนาะแซ่บแต่ว่าเผ็ด
ใช่อร่อยแต่ว่าเผ็ด
อร่อย
そう。美味しいけど辛い。
นะครับผมมือให้ทีมนะครับทีมวิทย์ครับวิทย์ครับวิทย์ ทีมสโมนะครับดันพื้นนะครับ เร็ว ว้าเนี่ยแตกเลยว่ะ เซมูเต็ม เรื่องสวยเลย
どうレミちゃん。止まってる。
คือขี้やばいคือขี้
レミやばい。
ปากแกเฮ้ยกินอะไรอยู่พวกปาก
りーちゃんどう？
りーちゃん食べてないもん。レミリーナで
ずるいね。食べてないね。どう？辛い？
やばい口。
ね、レミちゃんの口が一番やばい。
で、ポンがポン
ポンもやばい。ちょっとおかまになってる。
เป็นกระเทยในห้องมันปากแดงก็เลย ปากแดงเจ๊เจ๊ไปนะเจ๊ ว่ามันกระเทย ปากแดงเพชรว่ามึงอ่ะ โอ้ยลามมึงเลย เจอกันไปดอกแรกมึงเลย
今日は頑張ったね。
นึกว่า กันกินนี่คือสนามมวยมาด้วยกันออกกำลังกายแพ้ผู้ประจำ โอ้ยสูไปไหนก็ไกลเหงา ออกหูเลย โอ้ ดูโนบิตะครับโอ้ดูปากกันแล้วก็นะครับเป็นไงโนบิตะ เฮ้ยแต่มาแซ่บเลยเนาะแซ่บเลย น่ามาแซ่บว่ะ
辛いส้มตำより辛い。
น้อง โซ่ตำหุงเพชรก็ตำหุงเลยเนาะ ดูปากมึงปากแต่ละคนครับ แต่คือน้องอิมเองนะน้องอิม เฮ้ยน้องอิมกินหม้อครับหม้อเนาะ ลุงเห็นกินข้าวเดียวนี่ไปอาลาดเดียว นี่นาวะ นี่นามากิน <laughs> นี่นางูจักมาเพชรมากินเลยโอเคเรียบไป
ปากสัน
ปากสั้นนะครับนี่ปากแดงยังครึ่งนะครับโอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเจอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ 最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録してね。バイバ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
イ。